ครับวันนี้ก็มีเหตุนะครับอุบัติเหตุตรงจุดกลับรถบ้านปอยาง ตำบลไพศาลอำเภอประโคนชัยตุ้มนะครับก็ มีเหตุนะครับรถยนต์กับมอเตอร์ไซค์นะครับมีเหตุชนกันไม่ขอพูดถึงในเรื่องของฝ่ายใดผิดฝ่ายใดถูกนะครับเรามีหน้าที่อำนวยความสะดวกด้านการจราจรอย่างเดียวเท่านั้นนะครับก็ ตอนนี้อาสาจราจร ชมรมจราจรทางหลวงไทยนะครับเป็นลูก ข่ายของพื้นที่ อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะครับก็ได้ออกเหตุช่วยเหลือพี่น้องนะครับในเขตพื้นที่เพื่ออำนวยความสะดวกด้านการจราจรกันเหตุซ้ำซ้อน ขณะนี้ก็ถือว่านะครับเกิดเหตุไปแล้วเราก็ขออนุญาตนะครับ นำวิดีโอมาประกอบแล้วในการอธิบายเหตุที่เกิดขึ้นแล้วก็เหตุการปฏิบัติงานภารกิจในครั้งนี้นะครับตอนนี้อาสาจราจรก็ได้ดูแลการจราจรนะครับแล้วก็ บางส่วนก็ได้ช่วยปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้กับผู้บาดเจ็บนะครับมีผู้บาดเจ็บผู้ชายหนึ่งรายนะครับ ขับขี่มอเตอร์ไซค์นะครับก็ธรรมดาครับนะ เนื้อหุ้มเหล็กก็จะ เกิดการบาดเจ็บธรรมดา ตอนนี้อาสาจราจรและ กู้ชีพกู้ภัยนะครับกู้ภัยของอบต.ไพศาลแล้วก็ กู้ภัย กู้ภัยร่วมกตัญญูนะครับของ ของประโคนชัยนะครับก็ได้มาร่วมด้วยช่วยกันในการอำนวยความสะดวกด้วยนะครับช่วยเหลือกันร่วมด้วยช่วยกันนะครับ เราเป็นมิตรกับทุกองค์กรนะครับทำดีด้วยศรัทธาอาสาใกล้ชิดเป็นมิตรกับทุกองค์กรนะครับตอนนี้ก็ได้ ทำการ ดูแลการจราจรการเหตุซ้ำซ้อนนะครับโดยอาสาจราจรในเขตพื้นที่อย่างขมักเขม้นแล้วก็ก่อให้เกิดความปลอดภัยที่สุดนะครับจะทำให้ปลอดภัยที่สุด ฝนตกพรำๆด้วยครับพี่น้องครับนะช่วงนี้ฝนตกพรำๆรถ ถนนลื่นนะครับถนนลื่นแล้วก็รถน่าจะ การเบรกการ หยุดรถเนี่ยน่าจะลำบากนะครับมันก็นี่ก็คู่กรณีก็มีการ อพอรถอีกคันหนึ่งชนก็จะชนท้ายกันด้วยนะครับประมาณสามคันรวดนะครับ คันแรกชนมอเตอร์ไซค์นะครับคันที่สองก็ กระแทกท้ายอีกคันที่สามก็มากระแทกคันที่สองต่อนะครับเป็นโดมิโนนะครับก็เพราะว่าเป็นรถมา ด้วยกันเป็นขบวนเดียวกันเป็นรถไฟฟ้านะครับเป็นรถเก๋ง ใช้ระบบไฟฟ้า ไฮบริดนะครับเดินทางไปมาจากกรุงเทพเพื่อที่จะไปจังหวัดสุรินทร์ นะครับก็กิจกรรมก็น่าจะจัดกิจกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งแหละครับแล้วก็พอดีมาถึงที่เกิดเหตุก็ มีอุบัติเหตุซะก่อนก็เลยต้อง อยู่ ดูแลกันนะครับจัด ตอนนี้ก็ พวกเราก็ได้ช่วยกันนะฮะประสานงาน ทางอาสาจราจรก็ประสานงานทางกู้ชีพกู้ภัยเสร็จแล้วก็ประสานทางพร้อมทั้งประสานงานทางสภ.ประโคนชัยนะครับตอนนี้ก็ ร้อยเวรก็ได้มาที่เกิดเหตุเป็นที่เรียบร้อยพร้อมทั้งบันทึกประจำวันหรือบันทึกการเกิดเหตุแล้วก็เคลียร์นะครับเคลียร์พื้นที่จราจรเพื่อที่จะเปิดผิวการจราจรเปิดการจราจรให้พี่น้องที่สัญจรไปมานะครับเพราะว่าเป็นถนนที่ใช้ความเร็วสูงก็เป็นถนนทางหลวงสายสองสี่นะครับตรงนี้นี่เกิดเหตุบ่อยนะครับเป็นถนนทางหลวงสายสองสี่ ซึ่งความเร็วนะครับเป็นสี่เลนเนาะทั้งสองฝั่งก็ มีสองเลนทั้งสองฝั่งก็ใช้ความเร็วสูงด้วยแล้วก็คนก็สัญจรไปมาเยอะนะครับ และอีกอย่างผนวกกับตอนนี้ที่เกิดเหตุก็ มีงานบวชด้วยนะครับก็ขอ รายงานเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ